สวัสดีทุกคนเนี่ยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง Hehaa Party นะคะ นี่ก็คือมันฝรั่งเคลือบน้ำตาลมันก็จะเป็นแบบนี้ วันนี้เราไม่ได้ทำ ASMR เราแค่มากินเฉยๆนะคะ มากินกันค่ะ มันเย็นๆอะ เวลากินโดนลิ้นจะเย็นๆอะ โดนน้ำลายไปเย็นมากเลยค่ะ เนี่ย มีชิ้นแค่นี้ด้วย เป็นเคลือบแบบเย็นมากนะ ขอตัวไปเอาน้ำก่อนนะคะ นี่เราก็เอาน้ำส้มมาแล้ว อร่อยอะ ห้องบางกล้องแบบนี้ขอตัวด้วย มันฝรั่งทอดเนื้อมันจะกรอบ เนื้อมันนุ่มบางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจิ้มกับตรงนี้ เดี๋ยวสิ อร่อยอะ จิ้ม อุ้ย มันจมอีกแล้วอะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบาย